โอ้โห
เออเอา
โอ้โห ตายแล้ว
ปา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 
เออ
โอ้ตายแล้
โอ้โห
ว ไหนเท้าคางให้พี่เขาดูหน่อยสิคะ เออเอ้ยเอ้ยโอ้โห ชอบมากเลย
อันนี้
ฮะ
น้องเขาใส่ถ่านกี่ก้อนคะเนี่ย
น่าจะเกิน4
ทำไม
ก้อนนะดูทรงแล้ว
เด้งดีไม่มีตกเลย
อันนี้นะเด้งดีพอๆกับโชคเลยนะ
เออ
โชคเขานุ่มยังไงน้องก็นุ่มแบบนั้นเลยจ้า
โอ้ ยใช่หรือเปล่า
ไม่เชื่อต้องลองดู มาแล้วจ้า เอาอีกใช่ไหมคะอ๋อเอาอีกข้างหลังกระซิบมาบอกว่าเอาอีกเอาอีก
เออ
เอาอีกนี่ไม่รู้ว่าพิธีกรหรือข้างหมายถึงข้างบนนะไม่แน่ใจแต่น้องๆก็บอกว่ากินข้าวอาจจะอ้วนกินหนูไม่อ้วนแต่อร่อย
ว่า โอ้โห แป๊บนึง
ยังไง
น้อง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 
น้อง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 นึกชื่อไม่ออกน้องปุ้ย
น้องปุ้ยถอดแล้ว
เฮ้ย
ใจเย็นๆกระดุมเม็ดเดียวพอนะเรายังเหลืออีกหนึ่งรอบ
น้องปุ้ยคะ เกงตัวนั้นซื้อต่อได้ไหมจ๊ะ
เกรงใจเดี๋ยวกางเกงน้องระเบิด
โอ้โห เด้งดีเลยขนาดนี้
ตายแล้วตอนนี้
โอ้โห
ตาซ้ายไปอยู่ที่น้องฟิวตาขวาไปอยู่ที่น้องปุ้ย
ตาเหล่แล้วตอนนี้
ไม่รู้จะมองใครดี
ไม่รู้จะมองใครดีเลยตอนนี้
โอ้โห
ปุ้ยก็เด็ดฟิวก็ดีมัดรวมเลยได้ไหม
เออคูณสองไปเลย
ดูสิ
อีก4 นาทีสุดท้าย
โอ้โห คือสายตานี่อย่าได้เผลอสบตาน้องเลยนะ เพราะน้องเขาพร้อมเกี่ยวกลับบ้านเลยนะ
ใช่
เอาส
ตอนนี้
ิ
น้องปุ้ยได้ทิ้งตัวลงไปนอนแล้ว เห็นว่าน้องปุ้ยมีท่าเด็ด
จริงเหรอ
ใช่
ไหนดูเอานั่นท่าเด็ดเอาดิ
ยัง อัน
ยังเหรอ
นี้ยังเด็ดไม่พอเดี๋ยวเก็บไว้รอบสุดท้าย
อันนี้ยังเด็ดไม่พอ อ๋อ
ได้ข่าวว่าฉีกขาได้นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งนะรอบสุดท้าย
ปุ้ยฉีกขาเดี๋ยวฟิวตีลังกาให้ดู
โอ้โห
ฟิวหันหน้ามาบอกว่าตามหนูด้วยค่ะพี่
ว่า
โอ้
โอ้โห
ย รถอะไม่ล้างแล้วล้างกันเองแล้วตอนนี้
สาวๆ2 นาทีสุดท้าย
น้องบอกว่าอย่ายักคิ้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ยักคิ้ว ต้นงิ้วก็แค่ถั่วงอกนะจ๊ะ
โอ้ ยรีบกลับไปปลูกถั่วงอกที่บ้านก่อน
เด
โอ้โห เอลดีขนาดนี้ ถามหน่อยเถอะพี่ชอบไหมชอบไหม
ชอบไหมชอบไหม เอาซิ ด้านข้างบอกเครียดเครียดกับน้องเขาเหรอคะ เครียดกับเราสองคนทำไมคะเราสองคนมีความสุขมากเลยค่ะตอนนี้
เออจริง
พี่ๆด้านหน้าก็มีความสุขกันและอย่าลืมนะคะ สองทุ่มครึ่งมีความสุขแจกของรางวั
เย้
ล
1 นาทีสุดท้าย
ไหน 1 นาทีสุดท้ายขอท่าอ้อนให้พี่ๆเขากลับมาดูรอบ6 โมงหน่อยสิ
ใคร โอ้โห โอ้โหนี่คือท่าอ้อน อันนี้ท่าอ้อนของน้องฟิว
เมียวเมียวแล้วน้องมิว เฮ้ยเอาสิ
โอ้โห สองสาวเราวันนี้ก็คือสองสไตล์เลยนะ โอ้โห ใครยังดูไม่จุใจค่ะเหลืออีกหนึ่งรอบในช่วงเวลา 18:30 น.บอกเลยว่า รอบสุดท้าย